สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน วันนี้พามาดู การยิงสปริงเกอร์ของปั๊มหอยโข่ง ยี่สิบสี่ โวลต์ที่ผมเพิ่งได้ติดตั้งและใช้งานไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ดึงสายไปรดฝั่งสวนข้าวโพดนะครับทีนี้ตอนนี้แม่ปลูกพริกนะครับฝั่งนี้เนี่ยหลังบ้าน มันห้าสิบกว่าต้นเนี่ยเกินห้าสิบต้นเนี่ย แม่ก็ตักรดทุกวันนั่นแหละมีทีนี้ มีสปริงเกอร์ชุดก่อนนะครับที่เคยทำช่วงช่วงแล้งช่วงเมษาที่แล้วเนี่ย ทำเพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นรอบๆบ้านต้นไม้รอบๆบ้าน นะก็มีความคิดที่จะ เอาหอยโข่งนะมายิงสปริงเกอร์พวกนี้ด้วยนะครับโดยการเปลี่ยนท่อลายเท่านั้นเองนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เพิ่มสปริงเกอร์ไปนะครับอยากทดลองว่าผมก็อยากทดลองว่าปั๊มหอยโข่งยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยมันยิงสปริงเกอร์ได้ประมาณกี่หัวนะครับการใช้งานรูปแบบนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ เกือบสิบเอ็ดโมงนะครับเกือบสิบเอ็ดโมงทางนี้นะครับพริกต้นฝั่งนี้ที่ปลูกพริกนะฮะ ก็จะเริ่มเริ่มออกดอกแล้วนะครับเริ่มออกดอกแล้วนะฮะแล้วก็มี แม่เอาฟางมาคลุมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาฟางมา มาเพิ่มนะฮะให้แม่ได้คลุมให้เต็มนะครับให้คลุมได้เต็มเพราะว่าช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวพอดีนะครับมีฟางเยอะแยะเลย นะฮะหอบมาคลุมเพื่อที่จะรักษานะครับให้เราไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับรดวันละครั้งหรือว่าสองวันครั้งพอนะครับให้ฟางเนี่ยช่วยคลุมดินให้ชื้นอยู่ ได้ยาวนานนะฮะเดี๋ยวไปดูปั๊มกันเดี๋ยวไปเปิดสปริงเกอร์เลยตอนนี้มีอยู่หนึ่งหัว นะครับสอง สามสี่ตอนนี้ใช้แค่สี่หัวก่อนนะฮะใช้ดูแค่สี่หัวนะครับท่อลายมาจากนี้นะฮะ ตอนแรกยังไม่มีท่อต่อนะตรงนี้ผมปิดไว้ก็เลยพอดีได้ ได้เวลาก็ปิดมาจากนี้ลายไปนู่นนะครับท่อมานี่ นู่นไปปั๊มปั๊มแผงอยู่นู่นครับปั๊มหอยโข่ง นะครับตามที่คลิปก่อนก็คือผ่านแอร์แวร์หนึ่งตัวนะครับแอร์แวร์สี่สิบห้าองศา นะฮะเดี๋ยวแดดดีแล้วทำงานตามแดดฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราเปิดปั๊มกันเลย น่า ปั๊มทำงานครับผมสองแผงต่อขนานกันนะครับแผงสามร้อย กว่าวัตต์นะฮะสามร้อยกว่าวัตต์ไปดูกัน ฟังเสียงน้ำก่อน เนี่ยครับมาน้ำมาเต็มท่อเลยนะครับก็ลงไป หนึ่งนิ้วครับผมไปเรื่อยๆ น่าสปริงเกอร์ยิงละนะยิงละ อืดนะฮะ เนี่ยครับผมอือหือ เต็มกำลังเลยครับนี่ เนี่ยฮะมองมอง จากกล้องอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่โน่นถึงต้นนู้นนะฮะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ เปียกไปถึงสิบเอ็ด สอง สามสิบสี่คือครอบคลุมประมาณสิบกว่าต้นนะครับสิบกว่าต้นเนี่ย ต่อหนึ่งหัวตัวนี้นะฮะ ตอนนี้นะแดดประมาณนี้อันนี้อันนี้ปรับได้นะมัน มันไม่ใช่สปริงเกอร์แบบแบบออกกลมรอบๆเลย จุดนี้มันไม่ออกเพราะฉะนั้นด้านหลังมันเนี่ยไม่ออกเราจะ หมุนไปทางไหนมันก็วิ่งไปทางนั้นนะฮะหมุนทางนี้ก็ไปนู่นนะฮะถ้าจะรถมาฝั่งนี้ก็ออกทางนี้มานะฮะ นี่คือหัวที่หนึ่งครับผม อันนี้หัวที่สอง นะฮะ ใช้งานได้ดีครับผมนี่สปริงเกอร์ฝั่งนี้จะมีต้นเพกาที่สูงเร็วมากนะฮะ ต้นลิ้นฟ้าหรือเพกาอะไรเนี่ย แล้วก็มีตะไคร้มี อ่า กล้วยหอมฝั่งนั้นก็มีต้นพลูของแม่นี่ก็หมุนหันเอาหันเอามาตรงนี้มารดพริกใช่ปะ ก็หันมานี่นะฮะนี่ครับ พริกมะม่วงสามฤดูครับตรงนี้นี่ ก็คือการใช้สปริงเกอร์นะครับ ไปดูหัวตรงนี้ อีกหนึ่งหัวครับอันนี้ก็แรงเต็มกำลัง นะครับแรง เนี่ย ดูหัวนี้ <laughs> หัวนี้มันค่อนข้างที่จะ สูงหน่อยนะครับ ยิงมาฝั่งนี้ฝั่งพริกนี้ อ่า ตัวนี้มันค่อนข้างน่าจะอุดตันนิดหน่อยแล้วก็สปริงเกอร์เนี่ยมันสูงไปนะครับมันสูงไปความยาวจากนี้ถึงพื้นดินนะฮะ เนี่ย ใช้ได้ครับผมอันนี้เบื้องต้นลองแค่ สี่หัวก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะ แดดแรงก็พุ่งแรงครับตามตามแดดเลยนี่นะฮะ นี่ นี่ครับแดดกลางดีเนี่ยครับ ไปถึงนู่นเลยหลุดไป หลุดไปออกไปนี่แนวนี่ไปนู่นเลยครับ เอียงมาหน่อย เออเนี่ยครับ นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเดินท่อนะครับ มีให้เลือกสองอย่างนะครับ แบบนี้เราจะ ถ้าพลิกเป็นแถวอย่างเงี้ย จะเดินเป็นเทปน้ำพุ่งก็ได้ เทปน้ำหยดก็ได้ครับ เปิดเป็นโซนไป เปิดทั้งหมดนะฮะ แต่ผมอยากลองสปริงเกอร์นะฮะ ปั๊มหอยโข่งเนี่ย มันยิงสปริงเกอร์ได้ แต่ว่ายังตอบไม่ได้เหมือนกันตั้งแต่ตามที่บอกว่าเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องลองดู อันนี้หอยโข่งยี่สิบสี่โวลต์มันใช้ หนักก็ไม่ได้หรอก อืม แต่ว่ามัน แต่ว่าไหนๆก็ใช้แล้วเดี๋ยว test ให้ดูนะฮะ เพราะว่าปั๊มหอยโข่งเนี่ย ถ้า ดี ซี เนี่ย ถ้าขนาดหนึ่งแรงขึ้นไปเนี่ย สามแผงเนี่ย โอเคใช้สปริงเกอร์ได้นะฮะ ได้ ซึ่งได้มากกว่าปั๊มที่ผมใช้ตอนเนี้ยนะฮะ แต่ตอนนี้ใช้แค่สองแผงนะฮะ ปั๊มหนึ่งแรงมันเป็นปั๊มเจ็ดสิบสองโวลต์ อย่างเช่นปั๊มพวก ดี ซี Brushless อย่างเงี้ยครับ ที่มี control อ่า นั้นยิงสปริงเกอร์ได้ ก็เอาไปบริหารจัดการเอาได้นะฮะ อ่า ขณะนี้ เดี๋ยวจะต่อเพิ่มสปริงเกอร์ไปอีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่เกินหกตัวนะครับ ไม่เกินหกตัวจุดเนี้ย นะครับ จุดนี้ ก็จะลองใช้งานรถดูนะครับ ใช้งานดู นะฮะ นี่ ก็แม่จะได้ไม่ต้องตักรถนะฮะ ถึงตักรถก็นิดๆหน่อยๆนะฮะ มันหลุดถึงเนี่ยครับผม สองจุดเนี่ยครับ สปริงเกอร์ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ยิงปลายปลายของแดดดีๆนะ ปลายของน้ำเนี่ย เปียกถึงนี่เลยครับ เนี่ยครับ อันนี้คือแดนกลางระหว่างสปริงเกอร์สองตัว นะฮะ ความห่างจากจุดนู้นมาสปริงเกอร์นี้เกือบ เกือบสี่เมตรนะครับ เกือบสี่เมตร นะฮะ โอเค ถ้าแบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็คือจุดเนี้ยตรงกลางผมไม่ติดละ นะฮะ เดี๋ยวให้ เพราะว่าเวลามัน มันกระจายมาเนี่ยละอองน้ำมันจะ มันจะพัดมาจนถึงนะฮะ เราเปิดเป็นเวลาประมาณสิบห้านาทีนี่มันก็ชุ่มเลยนะครับ อืม นี่ครับจุดนี้ ฮะ เพราะว่าถ้าผมเพิ่มสปริงเกอร์ใน ในโซนของพริกเนี่ย จุดฝั่งหลังบ้านก็ปิดไว้ก่อนนะครับ ให้ยิงมาแต่จุดนี้จุดเดียว แล้วท่อนะครับ ท่อที่มาจาก ปั๊มเนี่ย คือท่อนี้เป็นท่อหกหุ่นนะครับ ผมจะเดินท่อหนึ่งนิ้วมาตลอดทางจนถึงจุดนี้เลยนะครับ แล้วมาลดเอา เพราะฉะนั้นเพราะว่าปั๊มเนี่ย ปั๊มน้ำเนี่ย ท่อน้ำออกมันหนึ่งนิ้วนะครับ ปั๊มขนาดหนึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นมาลด มาลดไกลไปเนี่ย แรงดันน้ำก็จะลดลงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเดินท่อหนึ่งนิ้วตั้ง จุดโน้นก็คือที่ลดจุดโน้นเลยนะครับ จะเดินตั้งแต่หนึ่งนิ้วจุดโน้นมาจนถึง จุดแยกสปริงเกอร์ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพน้ำมากที่สุด นะครับ มากที่สุดเนี่ยก็เปียกถึงนี้เลยเห็นไหมถึงพริกโซนนี้เลยฮะ นี่ นี่คือใช้ แอร์แวร์ ช่วยด้วยนะครับ ไม่ได้ยิงปั๊มตรงๆมาเลยนะครับ แอร์แวร์ สี่สิบห้า องศาเนี่ย นะครับ ไม่งั้น เพื่อที่จะลดภาระการทำงานของปั๊มนะฮะ อ่าอันนี้ปั๊มนะครับ อ่าเบื้องต้นมันยิงได้ปั๊มยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยแต่ถ้าใครที่แบบมี พื้นที่การเกษตรที่ใหญ่กว่านี้นะครับอยากทำงานให้มันดีกว่านี้ ต้องเป็นปั๊มขนาดหนึ่งแรงขึ้นไปนะครับพวก ดี ซี Brushless มี control หรือว่าไม่มี control ก็แล้วแต่นะครับใช้สามแผงขึ้นไปแล้วก็ท่อน้ำออกเนี่ย หนึ่งจุดห้า นิ้วขึ้นไปตัวนี้ มันท่อน้ำออกแค่หนึ่งนิ้วนะครับ ถ้าปั๊มวัตต์สูงกว่านี้ท่อน้ำออกใหญ่กว่านี้มีกำลังการผลิตน้ำที่เยอะกว่านี้ก็จะยิงสปริงเกอร์ได้มากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ ที่ผมใช้ก็คือยังไม่ สปริงเกอร์แค่สี่หัวเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปอีกนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆว่าโอเค มันควรใช้ที่กี่หัวกำลังดีนะครับนอกจากเราเอา ปั๊มตัวนี้ไปเติมขึ้นแท้งแล้วนะครับเติมขึ้นแท้งได้แล้ว นะครับ เราก็ผมก็ไลน์ไปใช้น้ำหยดได้นะครับใช้สปริงเกอร์ได้ นะครับในชุดบ้านสวนขนาดเล็ก เริ่มต้นด้วยปั๊มโซล่าเซลล์ราคาถูกเนี่ย เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับพอเรามีงบประมาณอยากเพิ่มกำลังหรือตัวนี้มันพังไปยังไงเนี่ยเราก็เพิ่มแผงผมเพิ่มแผงไปอีกหนึ่งแผงแล้วก็เปลี่ยนปั๊มก็สามารถที่ใช้ปั๊มหอยโข่งขนาดหนึ่งแรงที่มีกำลังการผลิตที่มากกว่านี้ได้นะครับแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปทำนาปรังได้ ทำการเกษตรที่มันใช้น้ำเยอะกว่านี้ได้นะครับผมอืม อันนี้ก็ได้เริ่มได้ใช้จริงแล้วนะครับเกี่ยวกับสปริงเกอร์คือในส่วนที่ผมไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ยจะตอบให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรือตอบชัดเจนไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นในส่วนที่ยังไม่ไม่ใช้ก่อนหน้านี้มีการสอบถามว่า ปั๊ม ใช้สปริงเกอร์ใช้ปั๊มตัวไหนปั๊มหอยโข่งยิงสปริงเกอร์ได้ไหมยิงได้กี่หัวตอนนี้เมื่อก่อนยังตอบไม่ได้ แต่รู้แต่ว่าใช้ได้แต่ยังตอบไม่ได้ว่ามันใช้ได้จริงๆเนี่ยกี่หัวนะฮะตอนนี้ก็ได้ test ดูแล้วนะครับเบื้องต้นมันใช้ได้ผมคิดว่าเกือบสิบหัวตัวนี้นะครับเกือบสปริงเกอร์ ไม่ใช่มินิสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์เมื่อกี้ขนาดสี่หุนนะครับถ้ามินิสปริงเกอร์ก็ใช้ได้เยอะกว่านั้น นะครับเดี๋ยวลองมาติดตามดูคลิปต่อไปเนาะ นะฮะ ตัวนี้การต่อนะครับสำหรับใครที่ติดตามมาใหม่เนาะก็ผ่านเบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับ อันนี้สายแผงบวกลบมานะฮะ สายแผงบวกลบนะครับผ่านเบรกเกอร์ตัวเดียว อันนี้สายปั๊มแผงมาจากการขนานกันนะครับขนานกันต่อข้างบนมีชุดขนานตัว Y ขนานกันปกติต่อขนานนะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ต้องต่อขนานไม่ต่ออนุกรมนะครับอนุกรมแรงดันจะเกินนะครับปั๊มมีปัญหาได้เลยนะฮะ ก็ไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อ protection อะไร ถ้าเราต่อ protection ก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ลงกราวลงอะไรให้ในช่วงที่ ช่วงมรสุมนะครับ ท่อหนึ่งนิ้วครับ อันนี้ที่กรอกน้ำนะฮะกรอกน้ำเวลาปั๊มมีปัญหาเราเปลี่ยนปั๊มหรืออะไรเนี่ยก็ มันสามารถที่จะ กรอกน้ำได้สะดวกขึ้นนะครับ ถ้ากรอกตรงนี้เลยอ่ะ มันช้าครับทำที่กรอกน้ำตรงนี้นะฮะหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วมาออกไป นะครับ ไปถึงแอร์แวร์ ผ่านแอร์แวร์ไป สามารถเพิ่มแอร์แวร์ได้อีกนะครับ ได้อีกเรื่อยๆ ถ้าเราอยากส่งไกลมากๆเนี่ย ผมส่งจุดเนี้ยไปจนถึงสวนข้าวโพดนู่นอ่ะ ประมาณเกือบแปดสิบเมตรนะครับ ถ้าอยากจะส่งไปอีกก็คือเพิ่มแอร์แวร์ไปอีก เราก็สามารถที่จะส่งน้ำไปให้ไกลเรื่อยๆได้นะครับ โดยใช้ปั๊มตัวเดิม ถ้าเราไม่ติดแอร์แวร์ ปั๊มยังทำงานอยู่ น้ำอยู่ในท่อยังเป็นภาระของปั๊มอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ส่งไม่ได้ไกลเต็มกำลังมันนะครับ ตามสเปคที่เขาบอกมา เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราอยากให้มันมีประสิทธิภาพมากๆ เราก็ต้องใช้เทคนิคไปนะฮะ ตัวนี้ มันกินไฟอยู่ที่ สิบสอง แอมป์นะครับ กินเต็มที่เนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะฮะ อันนี้เป็นเคสปั๊มราคาถูกนะครับ ก็ใช้ได้ในปริมาณหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีงบมีอะไรก็ ใช้ปั๊มดีกว่านี้นะครับ แต่อนาคตผมจะเลื่อนเป็นปั๊มที่ใหญ่กว่านี้นะครับ สเกลที่ใหญ่กว่านี้นะฮะ ก็ลอง ติดตามดูกันเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วแยกไปใช้ตามส่วนต่างๆนะครับ อันนี้เติมแท้งปิดไว้ อันนี้ไปสปริงเกอร์นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้พามาดู สปริงเกอร์จากปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์นะครับ ว่ามันทำงานได้ แต่ว่าเดี๋ยวมาติดตามดูคลิปต่อๆไปว่าผมจะใส่เพิ่มกี่หัวมันแล้วมันจะได้กี่หัว นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับท่านผู้ชมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ